สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ Podcaster โนมิเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ จะพาทุกท่านไปพบกับหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโทรศัพท์สลับมิติ เขียนโดยคุณโอตสึอิจิ แล้วก็แปลโดยคุณสุดารัตน์นิยมพาณิชย์พัฒนานะคะ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ J-Book นะคะ ต้องบอกว่าหนังสือนี้มีจัดพิมพ์มานานมากนะคะ ช่วงปีที่เราได้มาเนี่ยคือพิมพ์ครั้งที่สี่แล้วนะ ฉบับที่เราเลือกมานะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนังสือเล่มนี้มาดูหน้าปกนะคะ ก็จะเป็นรูปผู้หญิงเนี่ยคุยโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สลับตัวอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้ชายคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ เป็นเรื่องราวอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะไปเมาส์กัน หลังปกเนี่ยเขียนว่า สาม นิยายขนาดสั้นจากนักเขียนเรื่องลึกลับแฟนตาซีและสยองขวัญ โอตสึอิจิ คลื่นลูกใหม่แห่งวงการหนังสือญี่ปุ่น ผู้ครองรางวัลวรรณกรรมดีเด่นของจัมป์ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด เจ้าของรางวัลนวนิยายแนวลึกลับยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสาม โทรศัพท์สลับมิติ ฉันเป็นเด็กมัธยมที่ไร้เพื่อน ฉันอยากมีโทรศัพท์มือถือกับเขาบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครจึงคิดว่าไม่มีเสียดีกว่า แต่แล้วจู่ๆมือถือในจินตนาการของฉันกลับมีเสียงเรียกสายเข้ามา เรื่องที่สองนะคะ รอยแผล ผมอยู่ในชั้นเรียนที่เรียกกันว่าชั้นเรียนพิเศษ และได้พบกับเพื่อนผู้มีพลังพิเศษชื่อว่าอาสโตะ อาสโตะมีพลังในการเคลื่อนย้ายบาดแผลได้ ซึ่งนั่นทำให้ผมกับเขาต้องผจญกับเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมาย และสุดท้ายนะคะ บทเพลงดอกไม้ ฉันเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งไม่ต่างอะไรจากโลงศพ แต่ก็ไม่อยากกลับบ้านเพราะเกลียดชังพ่อแม่ ชีวิตฉันซึ่งไร้ทางออกใดๆ จนกระทั่งได้พบกับมิสกิดอกไม้ร้องเพลงได้ ต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจจะขอสปอยสักประมาณเรื่องสองเรื่องอะก็ยังคงไว้ลายนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดทุกท่านไม่ต้องตกใจเราแบบว่าพูดถึงหนังสือของโอซึอิจิมาหลายเล่มแล้วนะคะ ซีซั่นนี้ก็น่าจะสักกลมๆประมาณห้าเล่มได้นะบอกตามตรงนะผู้ฟัง หนังสือเล่มนี้นะคะ โทรศัพท์สลับมิติมันคืออะไร คือต้องด้วยบอกด้วยว่ามันด้วยบริบทหนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกเนาะ ตีพิมพ์เวอร์ชั่นไทยก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วอะทุกคนนะคะ เขาพูดถึงเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนึง ซึ่งแบบมองเห็นว่าเพื่อนก็ คือเธอเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบอยู่ตัวลำพังนะ ไม่ได้มีเพื่อนมีฝูง ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษเนี่ย เพียงแต่ว่าเธอก็มองสังคมรอบข้างว่าแบบโหย ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือไว้ใช้หมดเลย วงเล็บยกเว้นเธอนะ แล้วก็ที่บ้านก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะสนับสนุนในการซื้อโทรศัพท์มือถือให้ แปลว่าถ้าเธอซื้อเนี่ย ถามว่าที่บ้านห้ามไหมไม่ได้ห้าม แต่ว่าถ้าซื้อในวงเล็บที่รักกรุณาซื้อด้วยเงินของตัวเอง แค่นั้นเองนะ ในเรื่องเธอก็แบบโอ๊ยเธอก็เลยมักจะจินตนาการว่าถ้ามีโทรศัพท์มือถือมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ฉันจะใช้มันกดแบบนี้แต่ว่าในข้อเท็จจริงเธอก็รู้นะว่าเออหนึ่งโอเคทุกคนน่ะมันมีโทรศัพท์มือถือแล้วมันก็สื่อสารด้วยวิธีการนี้แต่เนื่องจากเธอก็ไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วขนาดนั้นนะเธอก็ไม่รู้ว่าถ้าเธอมีแล้วเธอจะโทรหาใครซึ่งอันนี้เราว่ามันเป็นสารที่สำคัญกว่าการว่าจะมีโทรศัพท์มือถือหรือไม่ตามประสาวัยรุ่นทั่วไปนะปรากฏว่าเธออย่างที่บอกค่ะก็พยายามจะมีจินตนาการว่าเออถ้า what if ถ้าเธอมีโทรศัพท์มือถือปรากฏว่าอะไรก็ไม่รู้ทุกท่านวันหนึ่งเธอนั่งในรถโดยสารแล้วเธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคือตอนแรกเธอก็เข้าใจว่าคือจริงๆนะในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยณยุคนั้นแม้กระทั่งยุคนี้นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของการแบบว่ามีมารยาทในการใช้โทรศัพท์ในที่สาธารณะซึ่งสำหรับเราเองเอาตัวเดียนนะก็ไม่ได้มีใครมาสอนเรา <laughs> เราเราไม่ถูก educate นะคะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเวลาโทรศัพท์มือถือดังอะไรเงี้ยเราก็แบบจะคุยเบาๆนะแต่ว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะถือมากว่าแม้กระทั่งเสียงดังเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความรำคาญกับหลายคนเราก็เลยเห็นเหมือนกับคนญี่ปุ่นหลายคนเลือกที่จะไม่คุยโทรศัพท์ในพื้นที่สาธารณะเช่นแบบในรถไฟใต้ดินคือมันก็ไม่สาธารณะขนาดนั้นเนาะมันเป็นที่สาธารณะกึ่งปิดน่ะโอเคทีนี้เรื่องของเรื่องคือมีโทรศัพท์เสียงดังเธอก็แบบมีความเกรงอกเกรงใจไงว่าเฮ้ยโทรศัพท์นี้เป็นของใครของเด็กผู้ชายคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าในรถโดยสารเนี่ยมันมีคนไม่เยอะแล้วกลายว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เสียงที่มันดังตืดๆเนี่ยคล้ายๆมันอยู่ในหัวของเธอสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากนะคะในบทที่ออกมาแบบเนี้ยกล่าวคือโทรศัพท์ในจินตนาการของเธอเนี่ยมันมีชีวิตจริงๆและสามารถกดปุ่มรับคือเอาง่ายๆสรุปจบเลยนะทุกท่านมันคือเรื่องราวของโทรจิต ซึ่งในการโทรจิตในครั้งนี้มันก็ Amazing มากไปกว่านั้นว่าโทรศัพท์ที่ว่าที่เธอสื่อสารได้เนี่ยก็ไปพบกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็สื่อสารผ่านโทรจิตโทรศัพท์ปลอมเช่นเดียวกันทั้งสองคนก็คุยกันแล้วมีการจูนคลื่นจูนอะไรแบบคุยกันทำให้รู้ว่ามันจะมีเรื่องราวของเวลาที่เหลื่อมกันเออซึ่งเราก็ไม่อาจเอื้อมในการที่จะไปวิเคราะห์ในเชิงฟิสิกส์เชิงอะไรเนี่ยนะอ่ะพอเวลาเหลื่อมกันเนี่ยมันทำให้คนหนึ่งเนี่ยรู้อนาคตก่อนคนหนึ่งแต่ในวงเล็บอนาคตที่ว่าเนี่ยมันก็รู้ก่อนแบบว่าไม่ได้นานนักเนาะเพียงแต่ว่าเขาก็จะแบบเหมือนเป็นการพิสูจน์ไงว่าถ้าฉันเดินเข้าไปในร้านสรรพสินค้านี้นะคะมันมีหนังสือการ์ตูนที่ออกใหม่เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูก่อนเลยเพราะฉันเวลาก่อนเธอเนี่ยหน้าปกสมมุติเข้าไปหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้ามันเป็นเรื่องเนี้ยเธอลองไปดูนะเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าสิ่งที่พวกเราพูดหนึ่งเราสองคนเนี่ยมีตัวตนจริงนะเราอาจจะอยู่กันต่างที่ต่างเวลาแต่เรามีตัวตนจริงๆเพราะนั้นไปพิสูจน์นะปรากฏว่ามันก็ผ่านกระบวนการพิสูจน์ทุกท่านกลายว่าเออเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนี่มันไม่ได้คิดไปเองว่ามันคุยกับใครอยู่เพราะมันเป็นเหมือนกับบทสนทนาอันลื่นไหลโทรศัพท์นี่ถ้าจะรับก็คือแบบเหมือนรับในหัวได้เลยอะ ซึ่งเป็นข้อดีนะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็แบบเล่าว่าโอ้ตัวเองเนี่ยได้บุญมากเนื่องจากว่าผู้ชายเนี่ยเก่งสมมติผู้ชายเก่งวิชาเนี่ยนะแล้วก็อาวุโสกว่าเธอเนี่ยบอกว่าเธอทำข้อสอบนะสมมติข้อสอบเลขอะไรเงี้ยเด็กผู้ชายก็มาช่วยแก้โจทย์ซึ่งเธอก็บอกว่า <laughs> สบายมากเลยเห็นไหมครูก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนกำลังช่วยเราแก้โจทย์อยู่เพราะว่าแบบเหมือนเธออยู่ในหัวของเธอเองคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าสำหรับเราปรากฏการณ์โทรศัพท์สลับมิติเนี่ยมีประโยชน์ทั้งหนึ่งคุณสามารถมีเพื่อนในจินตนาการซึ่งดันมีตัวตนวงเล็บทุกท่านจริงๆอะนะถึงแม้ว่าจะเหลื่อมเวลาไปสักนิดแต่คุณสามารถใช้ความเหลื่อมของเวลาเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยหวยรางวัลที่หนึ่งออกอะไรนี่คุณอาจจะแบบ ได้เปรียบเลยนะคะแต่มันก็แค่ครึ่งชั่วโมงอะเนาะ <laughs> โอเครวมไปถึงเด็กคนนี้ก็ใช้วิธีการในการแบบว่าทุจริตการสอบโดยการให้มีพี่ชายของเธอในจินตนาการเนี่ยมาช่วยแต่ว่าที่แปลกก็คือว่านอกจากเธอจะทำการติดต่อ ผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้ได้นะซึ่งมันเหมือนกับค่อยๆกลายมาเป็นความรักทุกท่านตกลงคืออยู่ดี จากเรื่องราวมหัศจรรย์แฟนตาซีนะคะกลายเป็นจิกหมอนเฉยอันนี้งงมากงงมากแม่ว่าเอ้าอยู่ดีทำไมจิกหมอนซะงั้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเสียงผู้หญิงที่อาวุโสกว่าเธอเนี่ยแทรกเข้ามาคุยกับเธอเป็นบางครั้งเหมือนกันนะก็มันทำให้เรารู้สึกว่าอ้าวท้ายสุดแล้วมันมีคนที่รู้เรื่องราวความมหัศจรรย์นี้มากกว่าสองคนนี้แล้วนะก็มีบุคคลที่สามแต่ก็ในเรื่องก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีใครที่แบบมีบุคลิกหรือมีความสามารถพิเศษอเวนเจอร์มากกว่านี้แล้วนะเรื่องมันก็ดำเนินไปเรื่อยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะสองคนนี้ก็นัดมาเจอกัน อ่า ให้เห็นกันเลยว่าตกลงคุณเป็นใครมันก็เหมือนกับนัดเดทอะนะกับเพื่อนในจินตนาการว่าในที่สุดจะเจอสักทีผู้ชายเนี่ยต้องเหมือนกับนั่งเครื่องบินสงสัยจะข้ามเกาะข้ามอะไรมาเนาะเพราะมามาเจอกับเด็กผู้หญิง ปรากฏว่าเรื่องราวมันก็มี plot twist นิดหน่อยทุกท่านคือเดี๋ยวมันจะมีใครสักคนเนี่ยที่เกิดเหตุอาเพศเกิดขึ้นแล้วอีกคนนึงจะเลือกใช้เวลาอันได้เปรียบของเธอเนี่ยที่รู้เวลาก่อนหรือผู้ชายคนนี้รู้ก่อนเนี่ยมาแก้ไขสถานการณ์ซึ่งเรื่องนี้ต่อให้มันแฟนตาซีที่สุดเลยนะสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะพยายามบอกก็เป็นได้นะว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่เราพยายามที่จะโกงโกงมันอะนะคะความเหลื่อมล้ำทำเวลาใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีผลกระทบ สำหรับทั้งคู่สำหรับหรือสำหรับใครคนใดคนหนึ่งเสมอคือสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถที่จะโกงอะไรบางอย่างไปได้ตลอดนะก็เป็นอะไรที่ plot twist อีกครั้งหนึ่งแล้วสรุปว่าเสียงพี่ผู้หญิงคนนั้นนั่นเป็นใครและจะมาช่วยหรือว่าจะเป็นตัวร้ายในเรื่องเนี่ยอยากให้ทุกท่านติดตามแต่ก็รู้สึกว่าเป็นตอนที่อ่านผ่านไปอย่างรวดเร็วและสนุกดีนะคะเดี๋ยวขออีกสักตอนหนึ่งคือรอยแผลนะที่บอกว่าเป็นเด็กคนนึงนะพบกับเพื่อนผู้มีพลังพิเศษชื่อว่าอาสโตะต้องบอกว่าอาสโตะเนี่ยเป็นเด็กน่ารักมากทุกท่านในเรื่องนะคือสมมุติเราเจ็บป่วยอาจจะยกอย่างให้เราไปล้มเออร้องไห้เข่ามีแผล เพียงตาอาสโตะแตะเข่าเนี่ยแผลเราก็จะหายไปเลยนะคะคือแผลอันน่าเกลียดอะไรของเราที่เรารู้สึกอยากที่จะแบบให้มันออกไปจากร่างกายเราเนี่ยหายไปคือสุดท้ายก็ค้นพบว่าแผลจะไปอยู่ที่อาสโตะแต่ด้วยความว่าเป็นเด็กดีเขาก็แบบไปช่วยคนเยอะมากคือคนที่ไม่รู้จักด้วยเอ้าทำให้อาสโตะเนี่ยร่างกายคือเริ่มสะบักสะบอมไปทุกทีอะไรเงี้ยนะแล้วก็ตาตัวเอกของเราเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันก็สังเกตเห็นมาตลอดเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าเพื่อนมีพลังพิเศษอะไรเพิ่มไหมคือจะรับเป็นผู้รับอย่างเดียวเลยเหรอรับแผลนะคะสุดท้ายก็ค้นพบว่าอาสโตะเนี่ยนอกจากที่จะรับแผลเข้ามาอยู่ในร่างกายตัวเองได้สามารถถ่ายทอดแผลไปได้เด็กผู้ชายต้นเรื่องของเราก็คืออ้าวฉันมีพ่อที่นิสัยไม่โอเคคือพ่อนิสัยไม่ดีพ่อชอบทำร้ายนู่นนี่นั่นแล้วก็พ่อกำลังจะตายอยู่แล้วอ่ะไหนๆฉันก็ไม่ชอบพ่อตัวเองอาสโตะ รับแผลมาลูก ถ่ายทอดให้พ่อฉันเพราะว่าพยาบาลก็ไม่รู้หรอกมันอยู่ใต้ผ้าห่มว่าพ่อแบบอารมณ์ feel like อยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วก็เป็นพ่อที่เลวร้ายกับเขามาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยปรากฏว่าเอาจริงอาสโตะเนี่ยก็เป็นคนดียิ่งกว่านั้นนะนะ ทีนี้มันก็มีเคสที่แบบมันสอนให้เราเห็นกับเด็กผู้ชายจากบทเรียนเด็กผู้ชายสองคนเนี้ยที่เป็นเพื่อนกันว่า เฮ้ยสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยการที่เราช่วยเหลือคนไปทั่วเนี่ยถามว่าเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดีจะหนึ่งมันสามารถเอามาได้ซึ่งความเดือดร้อนให้กับตัวเองก็คืออย่างที่บอกค่ะอาสโตะก็จะแบบบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคืออย่าพยายามคิดว่าโลกทั้งโลกเนี่ยเราต้องแบกช่วยเหลือคนอื่นเอาไว้คือบางทีมีผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กมาหาหมอเด็กร้องไห้จ้าแบบอ้าวอยู่ดีแผลหายแล้วแล้วก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นคือถ้าพฤติกรรมอย่างเงี้ยทำต่อไปเรื่อยสักวันก็จะถูกจับได้ใช่ไหมมันสำหรับเรามันก็เป็นความเสี่ยงประการหนึ่งที่เด็กจะถูกเอาไปแบบออกทีวีไปอะไรเงี้ยละเมิดสิทธิความเป็นเด็กอะว่าตรง แต่มันก็มีอีกประการหนึ่งว่าสุดท้ายเนี่ยเด็กก็อาจจะถูก เหมือนกับถูกใช้ให้เป็นประโยชน์อะจากคุณสมบัติที่ตัวเองมีนะปรากฏว่ามันก็มีเคสที่เจ้าเด็กสองคนนี้ชอบพี่คนหนึ่งว่าเป็นพี่ใจดีจังเลยร้านเนี้ยแล้วผมก็จะชอบไปอุดหนุนไปอ้อล้อพี่คือแบบอารมณ์เด็กผู้ชายรักพี่สาวอะไรเงี้ยสิ่งที่เห็นก็คือพี่สาวเนี่ยน่าจะเป็นคนที่หน้าตาดีน่ารักแต่ว่าเธอมีบาดแผลเหมือนอาจจะถูกทำร้ายถูกโยนกรดถูกไฟไหม้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายเหมือนกับน้องอาสโตะก็เลือกที่จะช่วยโดยการเอาแผลน่าเกลียดคือเนื่องจากแผลเนี่ยอยู่บนใบหน้ามาอยู่บนใบหน้าความเศร้าคืออะไรรู้ไหมทุกท่านแล้วเรื่องนี้มันเป็นบทเรียนเหมือนแบบ boys thoughts อะไรเงี้ยก็คือสุดท้ายพอช่วยพี่สาวคนนี้เสร็จแทนที่จะแบบเรื่องราวดำเนินต่อไปอย่างมีความสุขกลายว่าพี่สาวคนนี้ก็หายไปจากชีวิตของสองคนนี้เออแล้วทิ้งกับรอยแผลเป็นหน้า บนหน้าอาสโตะไว้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่โหดร้ายว่าเฮ้ยเห็นไหมในที่สุดแล้วการที่เราแบบช่วยเหลือคนอื่นซะมากเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทุกคนเขาจะแบบมีความชื่นชมอ่ะโอเคอาจจะชื่นชมว่าทุกข์ของเราได้หายไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เราทำดีด้วยมากๆเขาก็มีความศักยภาพมีความสามารถที่อ้าวทุกข์เขาถูกปลดแล้วเขาก็เลือกที่จะหายไปจากชีวิตเราเหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ดังนั้นเรื่องนี้มันสอนนะสอนเราจริงทุกท่านว่าเอออย่าไปคาดหวังว่า เราทำดีกับใครโอ้โหอันนี้ชีสเนาะ <laughs> เราทำดีกับใครให้เราลืมไปซะแต่ถ้าใครทำดีกับเราให้เราจำนะคะในลักษณะนั้นก็เอาจริงนะในมุมนึงสำหรับเราเราก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ตัวเอกในเรื่องของเราเนี่ยไม่ชอบพ่อตัวเองและให้อาสโตะเนี่ยเอาแผลไปให้ในขณะเดียวกันอีกมุมนึงเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าอาสโตะไม่สมควรที่จะต้องมาทนรับความเจ็บปวดเช่นนี้เออแต่ต้องบอกว่ามันมีข้อดีเหมือนกันในเรื่องก็คือมันจะมีเด็กที่ชอบไปกลั่นแกล้งคนนู้นคนนี้อ่ะเช่นเอาไม้เบสบอลไปตีให้คนนั้นแขนหักโอ้โหคือเด็กทำไมเล่นโหดร้าย อาสโตะก็ใช้วิธีการเนี้ยในการแบบอ้าวนายแกล้งคนอื่นใช่ไหมก็เลยไปจับตัวถ่ายทอดแผลอะไรแบบเนี้ยนะกลายว่าเด็กคนนั้นก็คือ ท่านทำใครไว้ท่านก็เชิญแขนหักกลับไปอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้ เอาตรงก็คือไม่ได้ จะว่าปิดก็ปิดนะแต่จะว่าเปิดในคุณสมบัติกับเขาบางคนที่เขาไม่ชอบก็มีการเปิดเหมือนกันนะทีนี้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะจบลงอย่างไรเพราะว่ามันจะมีปมที่ขมวดไปให้ยุ่งขิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ติดตามต่อกันนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ มีสามเรื่องสั้นนะในโทรศัพท์สลับมิติแต่ว่าไฮไลท์เปิดประเดิมเรื่องแรกก็คือโทรศัพท์สลับมิติของโอซึอิจิยังไงก็ฝากฝังผลงานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการของเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า